สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซีดอีกแล้วนะครับกับเมนูเด็ดอาหารจานเดียวในวันนี้ขอนำเสนอเมนูข้าวไข่เจียวสูตรเด็ดครับจะบอกว่าข้าวไข่เจียวเป็นเมนูที่ธรรมดามากๆเลยนะแต่ว่าไข่เจียวเนี่ยก็มีหลายสูตรมากๆเลยแล้วแต่ความชอบนะครับซึ่งวันนี้หมีซีดขอนำเสนอเป็นพระเอกของเรานั่นก็คือหอมแดงนะครับวันนี้เราจะมีส่วนผสมของหอมแดงในไข่เจียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าหมีซีดเนี่ยใส่อะไรในไข่เจียวสูตรเด็ดลงไปบ้างก็จะมีหอมแดงนะครับแล้วก็พริกซอยนะจะบอกว่าสูตรนี้หมีซีดกินบ่อยมากๆตอนที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแถวอโศกนะครับคือมันจะมีร้านป้าคนหนึ่งตั้งอยู่ข้างทางหมีซีก็จะแวะกินทุกวันเลยเพราะว่าเป็นทางผ่านเดินไปออฟฟิศพอดีนะครับอันนี้หมีซีก็จะใส่ใบกระเพราลงไปด้วยก็จะมีสามอย่างนะครับมีหอมแดงพริกซอยแล้วก็ใบกระเพรานะครับหมีซีก็จะสั่งไข่สองฟองนะครับแล้วก็ใส่เครื่องพวกนี้ลงไปซึ่งมันอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆนี่อันนี้เราก็เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะตอกไข่ลงไปเราใช้ไข่ทั้งหมดสามฟองนะครับปกติตอนนั้นเนี่ยหมีซีดใช้ไข่แค่สองฟองนะครับขอป้าเขาแค่สองฟองแต่ว่าวันนี้กินสองคนก็เลยใช้ไข่สามฟองนะครับแบ่งเป็นสองที่ใส่ผงปรุงรสลงไปเล็กน้อยแล้วก็น้ำปลานะครับแล้วก็ทำการตีๆคนๆให้เข้ากันเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับหมีซีได้เปิด YouTube นะครับแล้วก็เจอช่องตลอนถ่ายคลิปช่องหนึ่งเขาไปถ่ายเมนูนี้ที่สัตหีบนะครับจะบอกว่ามันน่ากินมากๆโอ้โหบรรยากาศดีมากๆกินข้าวไข่เจียวไปนั่งมองทะเลไปเนี่ยฟินเลยนะครับโอเคครับตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะครับก็เทส่วนผสมของไข่เนี่ยใส่ลงไปนะครับแล้วก็ทำการทอดไปเรื่อยๆจนกว่าไข่จะสุกนะครับตอนนั้นหมีซีดกินนะครับราคาอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าบาทนะถ้าจำไม่ผิดถ้าฟองเดียวเนี่ยจะอยู่ที่สิบห้าบาทถ้าไข่สองฟองอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับนี่ตอนนี้จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมยั่วยวนเตะจมูกมากๆเลยอันนี้เป็นมื้อเช้าของหมีซีดนะครับแต่ว่ากินตอนบ่ายโมงนะเพราะว่าตื่นสายนะครับเมื่อเช้าโอเคครับกระทะเล็กๆนะมันก็จะกลับยากนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราใส่ไข่ให้พอดีพอดีสำหรับการกลับอยู่แล้วโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไข่เจียวที่สีเหลืองทองน่ากินมากๆเลยครับตอนนี้ไข่ของเราก็ใกล้ที่จะใช้ได้แล้วนะครับเราก็ตักข้าวรอไว้เรียบร้อยแล้ววันนี้หมีซีดทำไปกินข้างนอกนะครับเดี๋ยวจะทำไปกินในรถเพราะว่าจะไปวัดนะครับนี่ตักใส่กล่องโฟมไว้เรียบร้อยนะครับข้าวสวยแล้วก็เอาไข่เนี่ยมาโปะข้าวแบบนี้เลย อันนี้เป็นกระทะที่สองนะครับ กระทะที่สองนี้จะได้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ากระทะแรกเนี่ยเราใส่ไม่ถูกนะครับ เรากะปริมาณไม่ถูก แต่ว่ากระทะสองเนี่ยมันก็จะได้เยอะๆหน่อย ซึ่งกล่องนี้จะเป็นของหมี่ซีดเอง นี่ อันนี้จะกลับยากนิดนึงนะครับ โอ้โห เกือบไหม้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ามันกลับยากนี่แหละ เสียเวลาตรงการแบบกว่าจะกลับขึ้นมาได้เนี่ย กระทะมันเล็กนะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ราดใส่ข้าวลงไปแบบนี้เลย โอ้โห เป็นเมนูที่ทำออกไปกินข้างนอกเนี่ย น่ากินมากๆเลยครับ กินง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ กับเมนูข้าวไข่เจียวสูตรเด็ดของหมีซีดนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิป แล้วก็กดติดตามช่องหมีซีด Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครมีสูตรไข่เจียวเด็ดๆนะครับ คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ